IUI นะครับหรือว่าการฉีดเชื้อหลักการก็คือทางฝ่ายหญิงนะครับมักจะได้ยากระตุ้นไข่ซึ่งจุดประสงค์เนี่ยต้องการให้ไข่ตกแต่ไม่ได้ต้องการให้ไข่ตกจำนวนมากสักใบ2ใบก็โอเคแล้วก็พยายามตัว predict ช่วงเวลาที่จะไข่ตกโดยที่อาจจะให้ยากระตุ้นให้ไข่นั้นๆเนี่ยตกร่วมด้วยในช่วงเวลาที่ไข่ตกเนี่ยนะครับก็จะทำการเก็บสเปิร์มของฝ่ายชายนำไป process แล้วก็นำไปฉีดเข้าที่โพรงมดลูกในขณะที่ไข่ตกจุดประสงค์ก็คือให้ตัวไข่ที่ตกเนี่ยครับมาเจอกับสเปิร์มที่เข้าไปในโพรงมดลูกแล้วทำให้เกิดการปฏิสนธิแล้วก็เกิดการฝังตัวนะครับส่วนการทำ IVF หรือ ICSI นะครับโดยหลักการเนี่ยก็คือเรามักจะให้ยาฉีดทางหน้าท้องเพื่อที่จะกระตุ้นให้ไข่เนี่ยเกิดการเจริญเติบโตของไข่ภายในรังไข่เนี่ยจำนวนมากพอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเราก็จะทำการกระตุ้นให้ไข่ตกโดยให้ยาฉีดเหมือนเดิมครับในขณะช่วงเวลาที่ไข่ตกเนี่ยนะครับเราก็จะทำการเก็บไข่ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะให้ยาทำให้หลับนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับคล้ายๆกับเครื่องอัลตราซาวด์ในช่องคลอดซึ่งที่ปลายนะครับจะมีเข็มตัวเข็มกับเครื่องอัลตราซาวด์นะครับจะสอดเข้าไปในทางช่องคลอดแล้วก็แทงตัวเข็มเข้าไปดูดไข่ในรังไข่เพื่อที่จะเอาออกมานอกร่างกายครับส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ทำการเก็บสเปิร์มโดยการช่วยตัวเองนะครับแล้วก็คัดเลือกสเปิร์มเนี่ยมาผสมกับไข่ที่เก็บได้หลังจากที่ปฏิสนธิแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวอ่อนเราจะนำตัวอ่อนเนี่ยไปเลี้ยงโดยประมาณ 5 วันนะครับตัวอ่อนเนี่ยพอเลี้ยงครบ 5 วันเนี่ยจะเป็นตัวอ่อนที่พร้อมที่จะนำกลับไปใส่ในตัวร่างกายผู้หญิงที่ทำให้ท้องในบางคนที่มีข้อบ่งชี้เนี่ยเราจะตรวจโครโมโซมเพิ่มเติมด้วยตัวอ่อนที่ผ่านโครโมโซมนะครับเราก็จะนำไปใช้เพื่อที่จะช่วยให้เกิดการตั้งครรภ์ต่อไปครับผม สิ่งที่เข้าใจผิดที่พบบ่อยนะครับก็คือการทำแฝดแล้วคิดว่าดีจริงๆคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะมาบอกว่าคุณหมอขอทำแฝดได้ไหมเพราะว่าจริงๆต้องการเลี้ยงแค่ครั้งเดียวบางทีก็อยากจะได้ชายหญิงพร้อมกันเป็นแฝดออกมาน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับในความเป็นจริงเนี่ยการที่ท้องครรภ์แฝดเนี่ยจัดว่าเป็นครรภ์ความเสี่ยงสูงมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดซึ่งถ้าเกิดคลอดก่อนกำหนดก็จะตามมาด้วยปัญหาจำนวนมากทั้งปัญหาสุขภาพของเด็กเองแล้วก็ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งในบางคนถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะถือว่าไม่คุ้มเลยในการที่ตั้งใจที่จะได้ครรภ์แฝดนะครับ สำหรับผู้หญิงท่านใดนะครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาด้านมดลูกรังไข่หรือว่าระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับหรือว่ามีปัญหาต้องการที่จะมีบุตรนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับหมอได้เลยนะครับผ่านทาง HDcare นะครับพวกเราก็พร้อมที่จะให้บริการผู้ป่วยทุกท่านนะครับ